สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตและกิจกรรมประจำวันที่ สิบเก้า เอ้ย ต้องบอกว่าวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกหก นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสมัครสมาชิกก็สามารถกดใต้คลิปได้เลยนะคะ จะมีคำว่าสมัครสมาชิกช่องอยู่หรือโดเนทได้เลยนะคะ อยู่ไว้ใต้คลิปเหมือนเช่นเดียวกัน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามีแพทอัปเดตและกิจกรรมอะไรให้เรากันบ้างไปเลย แพทอัปเดตวันนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับซีซั่นโฉมใหม่เป็นหลักนั่นเองเนาะ โดยที่เอ่อคนที่ยังไม่ได้จบซีซั่นฤดูร้อนนะคะ ก็ไม่ได้โดนเตะออกแต่อย่างใดนะคะ บอกไว้ก่อนก็คือสามารถกดจบเองได้เลย โดยซีซั่นรอบนี้นะคะ เขามอบตั๋วให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสองใบ ยกเว้นคนที่มีตั๋วซีซั่นฤดูร้อนค้างไว้อยู่นะคะ จะมีตั๋วทั้งหมดสามใบ เมื่อเรากดจบการศึกษาออกมา เราก็จะเหลือแค่สองใบเท่ากับคนอื่นนั่นเองเนาะ หวังว่าจะไม่งงตรงจุดนี้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งคือทุกคนจะมีตั๋วทั้งหมดสองใบนะคะ โอเค ตั๋วสองใบในที่นี้หมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถสร้างตัวละครซีซั่นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ คุณจะสร้างวันนี้ หรือคุณจะสร้างเดือนหน้าหรือเดือนพฤศจิกายนก็ได้ แล้วตั๋วเนี้ยย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะถูกใช้ก็ต่อเมื่อคุณกดจบการศึกษาออกมานะคะ เท่ากับว่าณตอนนี้นะคะ เราจะสามารถใช้สิทธิ์ในการเล่นตัวซีซั่นในทั้งหมดสองครั้งนะคะ ก็คือนับตามตั๋วเลย ซึ่งตั๋วเนี่ยมันจะถูกมอบให้ทันทีเมื่อเรากดเข้าเกมเนาะ ทีนี้ตั๋วเนี่ยมันจะอยู่ที่สูงสุดห้าใบนะคะ โดยจะเออมอบให้เป็นรอบๆนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยวันนี้วันที่ยี่สิบเนี่ยก็มอบให้สองใบครั้งแรก ก็เลยคิดว่าอีกสามใบที่เหลือเนี่ยน่าจะมอบให้เดือนหน้า ก็คือเป็นแบบเดือนละใบต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นตัวละครซีซั่นนะคะ ก็เท่ากับว่าสำหรับปีนี้คุณสามารถเล่นตัวละครซีซั่นได้ทั้งหมดห้าตัวนะคะ ถ้าเกิดไม่ขี้เกียจ โอเค ก็เอ่อซีซั่นนะตอนนี้นะคะ จะไม่มีการปิดปิดเปิดเปิดเซิร์ฟเป็นรอบๆแล้วก็คือ ปรับเป็นแบบนี้แทนเนาะ ก็คือเอ่อซีซั่นนี้นะคะ จะอยู่ไปยาวๆจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก เนาะ ทีนี้เจ้าซีซั่นตัวนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าเราจะลบๆสร้างๆตัวละครเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็คืออยากจะลองกี่ตัวก็ลองไปเลย ตั๋วเนี่ยจะถูกใช้และนับเนี่ยเมื่อต่อเมื่อเรากดจบการศึกษาออกมาแล้วเท่านั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามของรางวัลทุกอย่างก็คือมอบให้ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนตัวอย่าลืมเอาของทูบัลล่าหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ติดตัวค่ะ ยัดเข้าคลัง แล้วก็เวลาสร้างตัวใหม่เป็นตัวซีซั่นใหม่เข้ามาก็ไปหยิบของออกจากคลังได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ เอ่อ ซึ่งเวลาลบก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะคะในการลบในกรณีที่ใครต้องการที่จะเปลี่ยนตัวจริงๆนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องซีซั่นอันนี้แม่บ้านคือสรุปย่อให้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงภายในวันสองวันนี้แม่บ้านก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องซีซั่นใหม่เข้ามาด้วยนะคะก็คือต้องทำคลิปมาให้แยกอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือมาบอกอธิบายใน patch คร่าวๆก่อนเลยนะคะ ซึ่งในซีซั่นเนี่ยสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้นะคะก็คือจะได้รับค่าประสบการณ์ต่อสู้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาค่าประสบการณ์ทักษะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประสบการณ์ชีวิตบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ซึ่งในซีซั่นเนี่ยมันจะมีการตกปลาซึ่งปลาตัวนั้นนะปลาซิลแคนสามารถนำไปแลกของต่างๆได้ก็จะมีเอ่อรายสัปดาห์แล้วก็มีเป็นแบบว่าแลกครั้งเดียวต่อตระกูลอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็มีการแบบเราอาหารมันเอาไปแลกหินทูเอ่อหินดำกาลเวลาเพื่อเอาไปตีบวกของทูบัลล่าได้ด้วยก็จะเป็นวิธีหาหินดำกาลเวลาเอ่ออีกอย่างนึงนอกเหนือจากการไปฟาร์มมอนด้วยนะคะแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์สำหรับสายม้าด้วยก็คือสามารถไปรับ quest รายสัปดาห์เอาของเอ่อเอาเวกมาแล้วก็ตัวช่วยคูณ อี พี ของม้านะคะจากเอ่อภูขาซึ่งอันนี้สามารถรับได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวซีซั่นนะคะตัวธรรมดาก็รับได้เนาะแม่บ้านก็ทำอยู่ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมของสาย life skill นะคะก็จะประมาณนี้แล้วก็เอ่อหินดำแห่งกาลเวลาหินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์แล้วก็แร่ทูบัลล่าโดนลดราคาลงนะคะเหลือแค่ประมาณหมื่นเดียว เนาะเมื่อก่อนมันจะราคาประมาณแสนหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเขาอยากให้เราแบบเล่นจนจบก็คือทำ V ทั้งตัวเสร็จก็ให้กดจบการศึกษาออกมาได้เลยนะคะอะไรประมาณนี้โอเค quest ต่างๆนะคะก็ไม่ได้ยากจนเกินไปพอปรับลดลงมาสักพักแล้วเหลือแค่สองร้อยห้าสิบตัวบ้างบางทีก็อ่ะงั้นก็เป็นห้าร้อยตัวบ้างอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นรายชื่อ quest ทั้งหมดนะคะที่ให้เราไปทำได้เนาะ ก็จะมี quest รายสัปดาห์ด้วยอะไรด้วยเป็น quest พื้นที่ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังจะแบบ หาหินดำกาลเวลาหรือแร่ทูบัลลาต่างๆมาทำของเนาะก็จะประมาณนี้อ่ะอันนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ในคลิปซีซั่นละกันนะคะจะได้ไม่งงเนาะ อ่าก็จะมีเรื่องของรางวัลการจบการศึกษาด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะไปเจาะลึกรายละเอียดกันอีกทีนึง รอบนี้ก็จะมีซีซั่นเป็นเหรียญตาแห่งการเดินทางให้นะคะ ก็เอ่ออย่างที่บอกเท่ากับว่าเราจะได้ของรางวัลทั้งหมดห้ารอบด้วยกันนะคะ ซึ่งของรายการแลกเปลี่ยนต่างๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูของรายการแลกเปลี่ยนสักนิดนึง อ๋ออันนี้ดีนี่อันนี้ดีตรงนี้นะคะคือเหรียญตาซีซั่นเนี่ยรอบหนึ่งเราจะได้ประมาณแปดสิบเหรียญนะคะถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนะแต่เดี๋ยวแม่บ้านต้องไปนับอีกทีหนึ่ง โดยปกติแล้วเหรียญรอบนึงอ่ะมันจะให้อยู่ที่ประมาณแปดสิบเหรียญนะคะถ้าเราไม่เติมบัตรภูตดำถ้าเติมบัตรภูตดำจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญก็คือถ้าต้องบอกก่อนว่าถ้ายังไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงแม่บ้านต้องไปนับดูอีกทีนึงค่ะแต่ตัวปกติจะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ไอเทมแลกเปลี่ยนระยะยาวเนี่ยก็คือรายการตามนี้ก็คือสามารถแลกเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะคะของก็น่าจะเป็นตามนี้ไม่มีเปลี่ยนแล้วเนาะ ส่วนไอเทมที่แลกเปลี่ยนได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าห้าสิบเหรียญนะคะใช้แลกใบกำหนดทักษะพาหนะด้วยเดี๋ยวแม่บ้านจะมาเจาะลึกอีกทีนึงแต่อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูกันคร่าวๆก่อนเนาะใบกำหนดทักษะพาหนะเนี่ยใบละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะทุกคนซึ่งอันนี้เอามาแจกก็คือแบบดีมากแล้วก็มีน้องเมดให้ด้วยนะคะแล้วที่ดีที่สุดเลยก็น่าจะเป็นใบแลกเปลี่ยนค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะต้องบอกว่ามันดีทุกอย่างเลยแหละเออมันดีทุกอย่างเลยแล้วก็เซตใบแลกเปลี่ยนอาวุธสามประเภทด้วยนะคะใช้ร้อยเหรียญเลยโอ้อันนี้คือจูงใจให้ดิฉันมาเล่นซีซั่นใช่ไหมหน้าแรกทุกอย่างเลยค่ะ fail stack หนึ่งร้อยก็ดีหลายๆอย่างที่บอกคือจริงๆมันดีแทบทุกอย่างอยู่ที่เราอ่ะจะใช้มันหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณเป็นสายไหนเนาะอ่ะ ทีนี้อันนี้ก็สำคัญสำหรับคนทำม้าสิบนะคะร้อยเหรียญด่าแรกที่ awake ม้าสิบได้หนึ่งครั้งนะคะซึ่งถือว่าดีมากๆก็ช่วยคุณย่นระยะเวลาไปได้หนึ่งครั้งนั่นเองเนาะก็อ่านั่นแหละเลยบอกว่า ดีทุกอย่างเลยอะสรุปแล้วแล้วก็อ่าอันนี้อันนี้เป็นไอเทมที่แลกได้ตลอดก็คือยี่สิบเหรียญเนาะได้แลกขนนกจินตนาการด้วยเอาไว้ทำเอาของ awake มาสิบนั่นเองก็โอ้เป็นหนทางในการได้อีกอย่างหนึ่งนะคะดีมากๆโอเคต่อไปนะคะเออในคลิปนี้นะคะจะอ่านเรื่องซีซั่นเร็วๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นแพทอัปเดตเฉยๆนะคะถ้าแม่บ้านจะเจาะลึกรายละเอียดทั้งหมดน่าจะยาวมากซึ่งแม่บ้านเลยขออนุญาตว่าเออบางอย่างอาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะก็อาจจะเดี๋ยวไม่ใช่อาจจะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำคลิปแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเป็นคลิปซีซั่นใหม่เลยนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงอันไหนมันไม่ได้พูดถึงหรืออันไหนมันตกหล่นไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอยากให้เข้าใจให้ตรงกันนะโอเคแล้วก็รอบนี้นะคะรางวัลพิเศษซีซั่นนะคะเป็น fail stack หนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งอยู่ยาวเลยเพราะว่าเป็นซีซั่นระยะยาวนะคะก็สามารถแลกได้น่าจะรอบแลกได้รอบหนึ่งอะเนาะส่วนใครที่แลกครบหมดแล้วอะไรใดๆก็แหละแลก fail หนึ่งร้อยห้าสิบละกันส่วนอันอื่นก็ลองพิจารณากันดูว่าจะแลกอะไรนะคะเดี๋ยวแม่บ้านค่อยมาเจาะลึกให้อีกทีหนึ่ง โอเคทีนี้ เอ่อถ้าจบการศึกษาแล้วอะไรแล้วนะคะปึ๊บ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 ก็ซีซั่นนะคะสรุปย่อก่อนเลยว่าถ้าเราจบการศึกษาออกมาเราจะไม่สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟซีซั่นได้แล้วก็จะไม่มีบัตรภูตดำพวกนี้ให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถ้าจะให้แม่บ้านแนะนำนั่นก็คือ ควรทำบัตรภูตดำให้หมดก่อนนะคะไม่ว่าจะซื้อบัตรหรือไม่ซื้อก็ตามนะคะทำให้หมดเลยทำหมดแล้วเสร็จแล้วเราก็มาตีบวกของทูบัลล่าวีให้ทั้งตัวรวมถึงประดับด้วยนะคะเมื่อทำทุกอย่างอ่ะสองอย่างนี้ครบแล้วเราก็ค่อยจบการศึกษาออกมานะจ๊ะ โอเค รู้สึกว่ารอบนี้จะไม่มีนาฬิกาภูคาให้ใช้แล้วนะคะ เออ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านจะมาดูรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่ง ต่อไปนะคะ เป็นเปลี่ยนวิธีการพัฒนาตัวละครที่ปรับใหม่หลังจบการศึกษานั่นเอง ก็คือฟังก์ชันเปลี่ยนตัวละคร เป็นฟังก์ชันที่สามารถเปลี่ยนตัวละครเพื่อเล่นได้เลย หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่าระบบโคลนตัวละครนั่นเองนะคะ โดยเชื่อมสองตัวเข้าด้วยกันเนาะ ซึ่งเขาได้พัฒนาระบบนี้นะคะ ให้สามารถรับฝากค่าประสบการณ์เดียวกันในระหว่างตัวละครที่เชื่อมโยงกันได้แล้ว นั่นก็คือสามารถแชร์ อี เอ็กซ์ พี ได้นะคะ แต่อันเนี้ยยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ แอบงงๆนิดนึง แต่เดี๋ยวยังไงไปลองทดสอบลองกันอีกทีนึงเนาะ ก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบนี้โดยที่เอ่อ จี เอ็ม นะคะ เขียนไว้ว่า หนึ่ง คลิกไอคอนเปลี่ยนตัวละครหรือว่าโคลนตัวละครนะที่ด้านซ้ายบนของหน้าจอนะคะ แล้วก็กดเชื่อมโยงตัวละคร A กับ B ที่ต้องการเปลี่ยนนะคะ ทีนี้ สอง เมื่อรับค่าประสบการณ์ด้วยตัวละคร A แล้วระบบจะสะสมค่าประสบการณ์ในปริมาณที่เท่ากัน สาม เชื่อมต่อด้วยตัวละคร B และรับค่าประสบการณ์ที่สะสมผ่านทางปุ่มรับค่าประสบการณ์นะคะ ก็จะน่าจะมีปุ่มเพิ่มเข้ามา เอ่อ ค่าประสบการณ์ต่อสู้และทักษะที่รับผ่านทางการฝึกฝนของผู้ดำจะไม่ถูกสะสมนะคะ อ่า จะถูกสะสมเฉพาะผ่านทางการล่าเท่านั้นนะคะ ก็คือไปตีมอนนั่นเองเนาะ เอ่อ และเลเวล สี่สิบเก้า ห้าสิบหก อ่า ห้า หกสิบ นะคะ เอ่อ จะหยุดลงหนึ่งครั้งนะ เมื่อเลเวล สี่สิบเก้า ห้าสิบหก และ หกสิบ กรณีที่ต้องการรับแม้กระทั่งค่าประสบการณ์ที่ถูกสะสมในภายหลังจากนี้ จะสามารถรับได้โดยการกดปุ่มรับค่าประสบการณ์เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเวล สี่สิบเก้า อ่ะ เราจะต้องไปกดรับ quest กับน้องผู้ดำก่อนนะคะ เพื่อแปลงตัวเองให้เป็นเวล ห้าสิบ เนาะ อันนี้ทุกคนน่าจะพอเข้าใจอยู่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับระบบนี้นะ เดี๋ยวยังไงก็เออจะพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวทำคลิปออกมาให้ดูด้วยนะคะ จะได้ไม่งง แต่เบื้องต้นเลยก็คือจะมีปุ่มรับค่าประสบการณ์เพิ่มเข้ามาแหละทุกคนง่ายๆ เมื่อเราโคลนตัวไหนไปอย่างเงี้ย อย่างแม่บ้านนะคะ ก็คือดาคาเนียกับเมกุใช่ปะ เราก็เอาดาคาเนียไปฟาร์มอย่างเงี้ย เมกุก็คือจะสามารถจะได้รับ อี พี ด้วยนั่นแหละง่ายๆ แต่เราต้องไปกดรับเองเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยอันนี้ โอเค อาชีพนะคะ เพิ่มรูปลักษณ์ของ Ranger Tamer และมูซานะคะ ซึ่งเขาเคยเปิดเผยไปแล้วในงาน Black Desert Festa นะคะ ในช่วงเออจำเดือนบ่ได้แล้ว <laughs> โอเคเอาเป็นว่า อ่ะ นี่นะคะ เป็นเอ่อใบหน้าใหม่ของมูซานะคะ แล้วก็อันนี้ของ Ranger แล้วก็ Tamer นะคะ อันนี้ถ้าคุณคุณถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันเป็นโมเดลแรกเลยที่เขาเคยเอาไว้โฆษณา <laughs> นั่นเองนะคะ ก็เลยเพิ่มมาให้น้องๆสามตัวนี้แหละ จะเรียกน้องๆก็ไม่ได้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เอ่อ Berserker นะคะ เออเดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บ วันนี้ถูกเออมี Berserker Valkyrie Ninja Witch Striker Guardian Sage Corsair Wuzah แล้วก็ เมกุนะคะ คือถ้าพูดตรงๆที่พูดเร็วๆแบบนี้ก็คือเขาเหมือนมีแก้ bug ของตัวละครนิดหน่อยนะคะ มีอย่างละบรรทัดเดียวไม่ได้เยอะอะไรบางอันก็มีสอง skill แต่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นแก้ไขปัญหาที่ผลอันนั้นอันนี้อันนู้นมันไม่ใช้ไม่ได้หรือว่าแก้ไขคำอธิบายอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้แม่บ้านก็เลยอ่านเร็วๆหน่อยนะ ก็จะมีรายชื่อตามอาชีพเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ ส่วนถ้าใครเล่นอาชีพไหนยังไงก็มาดูกันได้นะคะ ว่าเอ้ยอาชีพตัวเองมีการแก้อะไรนิดนึงหรือเปล่านะคะ โอเคก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องมหาสมุทรเนาะซึ่งวันนี้ก็โอ้ จี เอ็ม ก็เขียนยาวเหยียดมากมาย ซึ่งเอ่อถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือเขาได้ทำการปรับปรุงมหาสมุทรอยู่และก็จะทำการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องของการเทเรือหรือการออกทะเลก็จะยังทำดำเนินการในการปรับปรุงไปเรื่อยๆอยู่นะคะอ่ะซึ่งวันนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนจำนวนงานเมื่อผลิตหินดำที่มีเสียงรุ่งอรุณนะคะ ให้เหลือแค่สองร้อยแล้วก็หินดำที่ถูกดูดกลืนพลังนางไม้นะคะ ก็เอ่อ ให้แลกเปลี่ยนทางการค้าระดับหนึ่งได้ทันทีนะคะ ไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนที่ใบแลกเปลี่ยนกลุ่มการค้าอีกาดำแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มี quest รายวันสำหรับคู่มือเรือสำเภาและเรือฟรีเกตนะคะ เพิ่มปริมาณการรับ quest นั่นเองเนาะก็คือเพิ่มจากหนึ่งอันเป็นห้าอันก็คือเพิ่มของอะแหละง่ายๆนะคะ แล้วก็ย้าย quest รายวันสำหรับแลกเปลี่ยนการค้านะคะ จากเกาะดวงตาเป็นที่เกาะอีลียานะคะ แต่นี้เป็น quest รายวันเฉยๆนะ ส่วนเออเดี๋ยวแม่บ้านขอดูแป๊บ แล้วก็มีการเพิ่ม quest ดังต่อไปนี้ที่เกาะอีลียาด้วยนะคะ อ่า โอเค ก็มี quest พวกนี้เนาะ มี quest เพิ่ม quest เข้ามา แล้วก็ปรับเปลี่ยนของรางวัลพื้นฐานนะคะ ที่สามารถรับได้จากดาริโอผู้จัดการท่าเรือแห่งเกาะอีลียานะคะ เอ่อ เดี๋ยวแม่บ้านขอดูบ้างเมื่อกี้มันหายอ่านแล้วหายไปไหนอ๋ออันนี้ แล้วก็ปรับปรุง quest สำรวจนะคะ ที่ได้รับจากการสำรวจในเมนูทอดสมอเรือนู่นนี่นั่น แล้วมันมีเรื่องอันนี้เดี๋ยวแม่บ้านขอหาแป๊บ quest รายวันสำหรับขนส่งเสบียงนะคะ ก็คือมีการปรับด้วยให้ไม่มีไอ้ให้มีให้มีการรับ quest จากผู้จัดการท่าเรือนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านขอดูหน่อย เอออ่ะ อันนี้เออถูกแล้ว นี่ก็คือ quest เนี่ย แล้วก็มีการเพิ่มเอ่อรางวัลเลือกเพิ่มอัตราการคำขอร้องของเด็กชาวเกาะเป็นสองเท่า ก็คืออันเนี้ยที่เราทำอยู่ที่เกาะอิเลียนะคะ มันก็คือปรับใหม่ให้ เอ่อได้รับสองเท่าก็คือจะทำเรือได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยแอบมองๆอยู่ เอ๊ะหรือฉันจะกลับไปลองทำเรือให้มันเป็นหัวมังกรสักที เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อืมโอเคต่อไปค่ะ ก็มีการเพิ่มการเน้นสีนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการต่อเรือเนาะก็เรื่องเรือก็คือปรับให้การต่อเรือง่ายขึ้น quest อะไรต่างๆก็คือของเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ตามที่แม่บ้านเข้าใจนะเพราะดีแม่บ้านไม่ใช่สายเรือขนาดนั้นแม่บ้านอาจจะมีอ่านผิดๆถูกๆบ้างอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ โอเคอันนี้เป็นช่างโชคเก็บยางไม้นะคะ เป็นมินิเกมก็ปรับจำนวนครั้งที่สำเร็จนะคะ เมื่อเก็บยางไม้เนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็เอ่ออันนี้เป็น monster นะคะ ที่ประเทศรุ่งอรุณมีการแก้ไขปัญหาในการแนะนำไปยังตำแหน่งที่ให้แม่นยำมากขึ้นในการไปหาบอสสาระดำนะคะ เอ่อ มีการลดและปรับเปลี่ยนรายการต่อไปนี้ของบอสชนกักชีนะคะ เท่าที่ดูๆก็คือปรับให้นางแบบ อ่าตีง่ายขึ้นแหละ น่าจะลดความรำคาญได้บ้างนะคะทำให้น้อยลงอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องสงครามฐานและครอบครองแล้วนะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้ทำการแนะนำปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังปรับเปลี่ยนอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้เออเวลาการรอการคืนชีพสำหรับฐานระดับหนึ่งนะคะ ก็คือปรับแล้วก็คือจาก หกสิบ วิเหลือแค่ สามสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ ด้วยเหตุดังกล่าวจึงได้มีการปรับเปลี่ยนให้ไม่มีการสร้างฐานฟื้นฟูสี่อันอีกต่อไปนะคะ ซึ่งสามารถซึ่งเคยสามารถสร้างได้ในฐานสงครามเนาะ อันนี้คือระดับหนึ่งนะ อ่า ทีนี้เอ่อสงครามระดับ สองถึงห้า นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ สิบ วิและเพิ่มสูงสุดได้จนถึง หกสิบ วินาทีนะคะ ตามฟื้นอ่ะเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็รวมไอเทมซ่อมแซมป้อมปราการต่างๆนะคะ ให้เป็นอยู่เป็นหินขัดอันเดียวแล้วไม่ต้องมาแบบอะไรหลายๆอันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ดีนะ แล้วก็เออ เนื่องจากเขาลบไอเทมออกนะคะ ก็คือ หินขัดที่แข็งแกร่งน้ำตาแห่งทะเลทรายสีทองนู่นนี่นะเขาก็เลยจะมอบของถ้าใครแบบมีอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือซื้อมาเนาะก็ปรับเป็นหินขัดอย่างเดียวจบนะคะ อันนี้เออ อันนี้ดีมาก เพราะว่าบางทีเราไปวอลหลายระดับมันก็มึนๆเนาะโอเคต่อไปนะคะ ฟังก์ชันฟื้นฟูพาหนะของฐานจำหน่ายวัตถุ กรณีที่พาหนะใช้ขณะดำเนินฐานตืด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  จะต้องใช้ไอเทมฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องจึงทำให้หรือจงใจทำให้เสียชีวิต ซึ่งทางเราต้องการบรรเทาความยุ่งยากตัวนี้นะคะ เอ่อก็เลยเพิ่มฟังก์ชันฟื้นฟูอย่างเดียว เอ้ยเช่นเดียวกับคอกม้าให้ในฐานจำหน่ายวัตถุของป้อมปราการ โอเค อันนี้ เออก็คือม้าสามารถแบบ เรียกว่าอะไรนะ สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ที่คอที่ฐานเสบียงอะเนาะก็คือกดฟื้นฟูได้เหมือนแบบเปรียบเสมือนไปคอกม้านะจ๊ะไม่ต้องรอน้องตายอย่างเดียวแล้วค่อยกดน้องออกมาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เออแล้วก็มีการไปเพิ่ม quest ทดลองในสังกัดประเภทป้องกันอาวุธปิดล้อมบางส่วนด้วยนะคะเพื่อให้เราไปทดลองกันเนาะโอ้อันนี้ดีมากแล้วก็ชาเรื่องชายในชุดดำนะคะก็คือกรณี นักผจญภัยที่เป็นหน่วยสังกัดและหน่วยลาดตระเวนเนี่ยหรือทหารที่รับผิดชอบตึ๊ดๆๆๆก็จะโดนบางทีก็โดนค้นชื่อก็เลยทำให้หาโดนหาตำแหน่งได้ง่ายนะคะเขาก็เลยปรับเปลี่ยนให้ไม่สามารถใช้ฟังก์ชันค้นหานักผจญภัยของชายในชุดคลุมดำได้ตอนสิบห้านาทีหลังเริ่มวอเอ้ยก่อนก่อนเริ่มต้องบอกว่าก่อนเริ่มนะคะก่อนเริ่มวออ่ะสิบห้านาทีจะไม่สามารถไปกดชายชุดดำค้นหาชื่อใครหรือใดๆก็ตามได้นะคะ อ่าต่อไป ช้างนะคะช้างกิ้วก็คือลดระดับความยากลงแล้วนะคะอ่าก็จะทำให้สามารถเอ่อทำน้องได้ง่ายขึ้นนะคะน้องช้างตัวเนี้ยก็ลดวัตถุดิบลงนะจ๊ะถ้าใครอยากจะทำก็ไปทำกันได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็แอบวุ่นวายอยู่แต่ตอนนี้ก็คืออ่ะปรับกระบวนการใหม่ให้แล้วแล้วก็ทำให้น้องทำง่ายขึ้นนะคะถ้าใครยังไม่มีช้างกิ้วอยากไปทำก็ลุยเลยทุกคน โอเค เอ่อ มีอะไรอีกเดี๋ยวแม่บ้านขอเช็คแบบนะคะเหมือนจะน่าจะหมดแล้วนะที่เหลือก็เป็นจุกจิกส่วนอันนี้ก็เป็นร้านค้าเพอเพิ่มท่าทางรอสำหรับชุด Lovely Boom ใน ก็คือถ้าใครมีชุดนี้นะคะจะสามารถกดท่าชนแก้วได้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง กิจกรรมมุ่งสู่การจบการศึกษาด้วยบัตรผ่านซีซั่นนะคะอันนี้ก็คือเออเป็นของซีซั่นนั่นแหละอ่ะเป็นบัตรผ่านซีซั่นนะคะที่จะอยู่กันไปยาวๆเลยนะคะซึ่งอ่าข้างหน้านะย้ำกันอีกทีนึงก็คือเป็นของที่ทุกคนจะได้นะคะถ้าเราเล่นซีซั่นเนาะแต่ข้างหลังเนี่ยคือเราต้องเติมนะคะราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะแต่ว่าถ้าใครเอ่อไม่ได้อะไรหรือเล่นหลายๆรอบแบบแม่บ้านแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะแต่ถ้าถามว่าของข้างหลังคุ้มไหมคือคุ้มมากๆนะคะแต่ว่าเออแต่อย่างก็อย่างที่บอกอะแต่ว่าของบางอย่างอะติดตัวเนาะส่งไม่ได้อย่างแต่ของมาเนี่ยอยากได้จังแต่ไม่รู้มันส่งให้ตัวอื่นได้หรือเปล่าแบบก่อนที่เราจะกดอะเออไม่รู้ได้เปล่านะคะก็อ่ะโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเจาะลึกในคลิปอีกทีหนึ่งนะคะการถ่ายโอมไอเทมอย่างอิสระนะคะที่เอ่อด้วยชัวเพลิงที่ไม่เสถียรของมานี่เอ้ยเออถูกแล้ว <laughs> ก็คือโคลนตัวละครนั่นแหละอ่ะตอนแรกนึกว่ามันจะไม่กลับมานะคะเพราะมันเพิ่งหมดไปเอาเป็นว่ารอบนี้อยู่ถึงเอ่อสิบเอ็ดตุลาคมเลยนะคะก็ยาวๆไปก็ใช้แค่อันเดียวก็เท่ากับ สิบ เอ็ม เท่านั้นเองนะคะถ้าใครอยากจะโคลนตัวละครตัวละครอะไรก็อย่าลืมนะคะก็ตอนนี้ก็คือระบบเรื่องของการเอ่อได้ อี พี ร่วมกันก็เข้าแล้วด้วยเนาะเดี๋ยวแม่บ้านจะไปทดลองระบบนี้เหมือนกัน โอเค กิจกรรมสัปดาห์แห่งจันทรานะคะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะถึง สี่ ตุลาคมเนาะก็เป็น quest เอ่อตีบอสศาลาดำนะคะ ในหมวดจันทรานั่นเอง ซึ่งก็จะมีโอกาสได้รับพวกนี้นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละก็มีแค่มีโอกาสแหละทุกคน <laughs> ซึ่งบอสจันทราก็จะมีบารีชนกักชี แล้วก็ผู้นำทหารไม้ไผ่นะคะ ก็น่าจะชิวๆกันบ้างเพราะหลายๆคนก็น่าจะตีผู้นำทหารไม้ไผ่กันนะเนาะโอเคสำหรับใครอยากได้ของรางวัลเพิ่มอันนี้ก็อย่าลืมนะคะทำได้ทำ quest ได้ด้วยตัวละครเลเวลห้าสิบหกขึ้นไปนะ ย้อมสีชุดใหม่ Lovely Bloom นะคะ อันนี้ก็ถึง สี่ ตุลาคมเลย ก็เป็นการประกวดย้อมสีชุดใหม่กันนั่นเองนะคะ ถ้าใครแบบซื้ออย่างไรก็ไปร่วมสนุกกันได้นะคะ ซึ่งย้อมสีชุดนี้แล้วนะ ก็ให้สวมใส่ชุดนี้แล้วก็ถ่ายภาพ screenshot มาเลย อวดสวยอวดหล่อได้เลยนะคะ แล้วก็ไปโพสต์ภาพลงตรงหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ตรงเว็บบอร์ดนี้เลยเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปหมวด screenshot และวิดีโอนะคะ หรือกดตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อโพสต์ลงในเว็บบอร์ดก็ให้ใช้ตั้งชื่อนำหน้าว่า Lovely Bloom ด้วยนะ โดยทุกคนที่เข้าร่วมนะคะ เอ่อ รางวัลชนะเลิศ สิบ รางวัลจะได้รับแพ็กเกจพรแห่งโอมุน นั่นก็คือ วี พี พองคามาซิลหนังสือโอมุนไปเลย สิบห้า วันนะคะ ส่วนคนที่เข้าร่วมทุกคนจะได้รับกระเป๋าแผ่นของ รีจิโอ กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สอง แล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตราการดอกไอเทมสองใบนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ โอเค วันนี้ <laughs> แพทอัปเดตนะคะกับกิจกรรมก็จะประมาณนี้เนาะแพทอัปเดตหลักๆวันนี้ก็คือเรื่องซีซั่นใหม่นั่นเอง ซึ่งซีซั่นใหม่ก็มาเสียทีเนาะค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่บ้านจะรีบปั่นคลิปเรื่องซีซั่นใหม่มาให้เร็วที่สุดนะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแม่บ้าน เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย